ป้านี่กางเกงใคร
เด็กป้ามันซื้อมาจากตลาดนัดอ่ะ
อย่างคุณนี่นะไปแวะตลาดนะแหม
เอ้า ก็ตอนที่ซื้อไปซื้อหมูอ่ะ
ที่เราชวนไปคุณยังไม่แวะเลย เอาดีๆกางเกงใคร
ซื้อมาจากตลาดนัด
มีกี่ตัว
ซื้อของตัวอีกตัวที่ไหนก็ไม่รู้ต้องหาดู
อะไร ที่เราชวนไปตลาดนัดไม่ไป ทีนี้แวะคนเดียวเป็นไปได้เหรอวะ
คนมันเยอะ เอ้า ถ้าไม่มีเสื้อผ้าใส่คุณจะแวะไหมล่ะ
เสื้อผ้ามีบนบ้านเยอะแยะ
ไม่ได้เอาไป
ไม่ได้แดกผมหรอก
ครับผม สวัสดีฮะ เมื่อกี้ พี่เขียวเห็นคลิปพี่ป้อมแวบๆพี่เขียวเลยไม่สบายใจเนี่ยเลยต้องแวะมาหาเพื่อนหน่อยนะฮะตั้งแต่เช้า เปิดดูคลิปนะฮะโดนเมียเอ็ดนี่พี่เขียวเลยนึกได้ว่า เอฟ ซี เขาฝาก หลวงพ่อคงนะฮะหลวงพ่อคงรุ่นสามเสือแล้วเนี่ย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 รุ่นสามเสือนะฮะหลวงพ่อคง เกจิทางจันทบุรีนะฮะสุดยอดนะฮะ เอฟ ซี ฝากไว้พี่เขียวเลยเป็นห่วงนะฮะต้องแวะมาหาพี่ป้อมหน่อยครับผมมาถึงอู่แล้วนะฮะ คุณสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ นี่นะฮะเมื่อเช้าผมเห็นคลิปแวบๆเราต้องรีบมานะฮะจู่โจมอย่างด่วนนำส่งมอบพระครับผม
นี่อะไรเอ่ย โอ้นี่คืออะไรเนี่ยครับ
จาก เอฟ ซี ฝากมาให้ครับหลวงพ่อคงครับ
โอ้ยหลวงพ่อคงรุ่น Limited Edition
รุ่นนี้เชื่อฟังเมีย
ผู้จ่าย
เอาเมียไม่อยู่ใช่ไหมรอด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 
อยู่คนเดียวนะ ยังไม่อยู่ รุ่น Limited ใช่ไหม
ใช่ครับ โอ้โห
หลวงพ่อคง ใครฝากมาเนี่ย
พี่ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดพี่นำพลนะนะ
ที่ไหนนะ
นำพลแกมาจากจัน
อำพล
นำนำนำพลนำชัยอ่ะ
มาจากไหนโอ้นำ
เนี่ยเราจะต้องชนะเหนือเหนือภรรยา
ชนะเหนือใช่ เรามันต้องเขาเรียกต้องตัดไม้คมนาง
แม่
เราอย่าไปรับ รับได้ก็รับไปครึ่งเดียว
เออโอ
นี่คือ้สูตร
เมื่อเช้านี่คือ ผมว่ามันปนนะระหว่างเรื่องจริงเรื่องเล่นเนี่ยโอ้โหแม่งใจคอไม่ดีเลย เดี๋ยวต้องรีบนำส่งนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะของมงคล ให้เพื่อนได้ก่อน
บ้า
ไว้ป้องกัน
เราไปเราไปกลางเต็นท์ป่าหมากก็หาว่าเราพาใครไปเออแปลกจริงหนอ
เออ โอเค
เขาไม่เข้าใจคุณเข้าใจไหมมนุษย์เมียเขาไม่เข้าใจ
นี่
อืมเรามันคนดี คนรักครอบครัว
ใช่ ใช่ ที่สุดของแจ้แล้ว
อืมกินแล้วส่งเรียบร้อยแล้วนะครับขอบพระคุณมากเลยนะครับพระขอบพระคุณครับ
ส่งเรียบร้อย ขอบคุณครับขอบคุณครับผมก็ได้ภาพภาพปิดตา
ขอบคุณครับ บ้าพระปิตาไม่ดีเอามาให้ผม
อืมดีดี
<laughs>
ผมได้พระปิดตาพี่มดได้พระสังกัจจาย พี่อุ๊ดก็ได้พระปิดตาแล้วก็คุณนะเขาให้สามเสือเลยบอกโหสายโหดมันต้องอย่างนี้
เหรอ โอ้โห สายโหดมันต้องใส่บูใช่ไหมขอบพระคุณมากเลยนะครับครับ
ครับผม
เอฟ ซี ทั้งหลายครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสำหรับของฝากอัน
ขอบคุณสำหรับของฝากอันมีค่า
เป็นมิ่งมงคลสำหรับพวกเรานะ
เดี๋ยวผมจะเอาห้อยคอเลยครับไปทุกป่าทุกมุกป่าเลยเดี๋ยวจะคล้อง
แหม รุ่นนี้เชื่อฟังเมีย
อืม
<laughs>
คือลุงเชื่อฟังเมียใช่ไหม
ไหนๆก็มาทั้งทีแล้วเอาซะหน่อยแต่มั่ง
อืมเอาอะไรดี
เดี๋ยวดูดูภาพรวมหน่อยวันนี้มีรถอะไรเด็ดๆไหมโชว์ไหม
มีไหมนี่ไงนี่ก็เสร็จแล้ว
อ่าโอเคครับ
จะส่ง
โอเค
เจ้าของให้รีวิวได้เลย
ครับก็ เจ้าของอนุมัติการรีวิวนะฮะต้องขออนุญาตเจ้าของรถด้วยนะครับผม คันนี้เป็นรถอะไรครับเนี่ย
เป็นรถไทเกอร์
ไทเกอร์
ของป๋าอำนวย
ไทเกอร์ของป่าอำนวยนะฮะนะ
ก็เราได้รับรถ เกือบเกือบจะปีละ
จะปีแล้วนะฮะ
ก็จะปีละ ก็
นี่นะฮะดูไว้
ตอนนี้ก็ใกล้เวลาส่งแล้วครับไม่น่าจะเกินวันสองวันนี้ก็ได้ส่งละ
อ๋อทำอะไรมั่งครับคันนี้โปรเจกต์ตั้งแต่เข้ามา
ตั้งแต่เข้ามาคือเปลี่ยนเครื่อง เครื่องเดิมเป็น เค แซด
อือฮึ
อ่าก็เปลี่ยนใหม่เป็นเครื่องวีโก้
เปลี่ยน เค แซด เป็น วีโก้
อ่าเป็นเครื่อง Fortuner สามพัน
เป็นเครื่อง Fortune สามพัน
อ่าอินเตอร์บน
อินเตอร์บน
ครับ
ตรงนี้ใช้
แล้วก็ เทอร์โบปรับซีซี
โอ้เปลี่ยนเทอร์โบด้วย
อ่าเป็น เอฟ ห้า ปรับซีซีอยู่ข้างในเห็นไหมครับ
นี่นะฮะเทอร์โบ
อ่าเทอร์โบถ่ายข้างล่างอะไรจะเห็นง่ายกว่านี่นี่นี่
เปลี่ยน แรงไหมแรงไหม
แดงอยู่นี่ไงนี่นี่นี่ เห็นไหมครับอ่า
อ๋อ
แล้วก็ แอร์ล็อกหน้าหลัง
แอร์ล็อกด้วย
ครับพร้อมปั๊มลมอยู่นี่
โอ้โห
แอร์ล็อกหน้าหลัง
ปั๊มลมแอบอยู่นี่นะฮะคันนี้
ครับ ใช่หม้อน้ำมีเนียม
อุ้ย หม้อน้ำมีเนียม
คลัตช์ทองแดง
คลัตช์ทองแดง
ครับ
อ๋อแรงแล้วคลัตช์ก็ต้องตามมาไอตัวนี้ช่วงล่างเป็นคานอะไรครับเนี่ย
คานหน้าเจ็ดแปดคานหลังไทเกอร์
คานหน้าเจ็ดแปด หลังเป็นไทเกอร์
ครับนั่นแหละประมาณนั้น
ก็คือคือคานเดิมๆไม่มีแอร์
ไม่มีแอร์
ก็สามารถสั่งแอร์ล็อกแอร์ล็อกเกอร์มาติดตั้งได้เลย
สามารถใส่แอร์ได้ ใช่ครับ ใช่ครับเป็นแอร์ล็อก
นะฮะก็สั่งลูกแอร์ภายในมา
อ่าภายในมาแล้วก็ใส่แอร์หน้าหลัง
อืม
ค้ำเพลาแล้วก็เหลือตอนนี้เขาจะให้ทำที่ไว้ยางอะไหล่แบบคันมาริโอของผมอะเป็นขาว
อ๋อ
เครื่องไทเกอร์
ตัวนี้คือเจ้าของเดิมคือยกมาอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่ายกมาอยู่แล้ว
ยกมาอยู่แล้ว
เล็กๆน้อยๆเอา
แล้วก็มาเก็บเล็กเก็บน้อยเปลี่ยนเครื่อง
อ่า เปลี่ยนเครื่องใหม่ใส่แอร์
อ๋อฟังเสียงเครื่องยนต์นะฮะ
ปั๊มลมแอร์ ยิงหน้าหลัง
อ่าฮะ ตอนนี้ต่อระบบเรียบร้อยครบแล้ว
เรียบร้อยครับ เข้ามาข้างหลังก็ได้คุณ
ฮะ
เข้ามาข้างหลังนี่ก็ได้ นี่
นี่ฮะ
นี่เป็นปั๊มลม
อ๋อมีสวิตช์อยู่ตรงโน้น
ปั๊มลม อ่าปั๊มลม
อ่าครับ
อันนี้แอร์หน้าแอร์หลัง
นั่นไอ้นั่นคือนั่นคือยิงแล้ว
ยิงแล้ว นี่ปั๊มลม แอร์หน้าแอร์หลัง
เฮ้ย
แค่นี้เองแล้วก็ปลด
โอ้โหชู่ชู่เลยโอ้ย
แล้วก็ คนท้ายแปดสามเก้า แล้วก็
เสียงท่อก็เพราะเลย
เขาจะให้เปลี่ยนกระทะเป็นสิบนิ้วแล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนกระทะ
เปลี่ยนอีก
อ่าเปลี่ยนกระทะเป็นสิบนิ้ว
นี่ยางนี่ใส่เบอร์อะไรครับเนี่ย
สามเจ็ดครับ ยัง
แล้วก็จะเปลี่ยนเป็น
เนี่ยสามเจ็ดเนี่ยจะใส่
ใช้สามเจ็ดนี่แหละแต่ขยายกระทะ
อ่า แค่อยากกระทะกระทะมันมาแค่แปดนิ้ว
อ๋อ
จะใส่เป็นสิบนิ้ว
จะใส่สิบนิ้ว
แล้วก็ทำ
ไซส์เรียวไซส์เรียวนี่จากทางร้านเลย
ทางร้านเลยครับ ขึ้นใหม่หมดเลย
อ่าฮะขึ้นใหม่หมด
ไอเรียวทำสีให้หมดเลย
อันนี้เขาเรียกทำสีอะไรครับเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่าสีกระเบิด
สีระเบิด
ใช่ครับ
สีระเบิดนะฮะ
อ่า ทำหมดหน้าเนอร์
หมด หน้านี้ก็ทำ
ทำหมดเลยครับใต้ช่วงลงช่วงล่างด้วย
โอ้นี่ทำหมดแล้ว
ได้กินหมดเลย
เฮ้ยช่วงล่างก็เป็น สีระเบิดหมดเลย
อ่าครับ
อือฮึ ครับ
เพราะว่าระบบแอร์เขาปั๊มลมทำงานล็อกพุทเดียวอยู่เลย
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลังติดใจอีกแล้วเนี่ยระบบแอร์เนี่ยสู้ยิงมือผมได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยเนี่ย
เฮ้ยยิงมือ
ปั๊มลม
ปุ๊บปุ๊บยิงแอร์ป๊อกป๊อก
หน้า แอร์หลัง
นี่ยิงแล้ว โอ้โหพิวพิว
ครับ เนี่ยแอร์หน้าหลังพร้อมกันแล้วแล้วปลด
อ่ายิงนะฮะ โอ้โหปลดออก
เนี่ย
สมบูรณ์แบบ สมบูรณ์เวอร์ชัน
แอร์หน้าหลังเครื่องฟอร์จูนสามพัน สมบูรณ์มากรถคันนี้
นี่ทุกอย่างเรียบร้อย
เรียบร้อยเหลือทำ ที่ใส่ยางอะไหล่ก็ส่งไว้แล้ว
ที่เก็บยางอะไรก็จะส่งมอบรถนะฮะ
จะส่งมอบรถแล้วเจ้าของรถให้รีวิวให้ด้วยก็โอเคมาดี
โอเค